เห็ดตะไค เห็ดตะไคงามๆ สั่งเพิ่นเอามาให้นะคะพี่น้อง ว้าว มีแต่ดอกสวยๆ นี่ ค่อยๆ หยิบออกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันจะแตก เพิ่นล้างมาให้เฮาแล้วนะ แต่ว่าเฮาจะล้างอีก โอ้ย สะออนเนาะ เวลาเก็บคือจะม่วน ดอกตุมๆ ขายาวๆ โอ้ มีดอกตูมนำค่ะพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ เก็บออกดอกบานๆ เดี๋ยวเราค่อยเทดอกตูม โอ้ น่าแจ่วแซ่บคักพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นดอกบานๆ ดอกบานก็จะหยิบยากแน่นะคะ มือหนึ่งก็ถือกล้องจะหยิบยากแน่นะคะพี่น้อง โอ้ งามคัก เพิ่นเพิ่งเอามาส่งนะคะ นี่ ว้าว โอ้ ดอกนี้แตก ดอกนี้แตกเลย เป็นเห็ดเกิดตามป่าธรรมชาตินะคะพี่น้อง เพิ่นจะเอาไฟไปส่องเอา เฮาจะไปหาตอนกลางวันนี่เฮาบ่ทันเพิ่นดอก เพราะว่าเพิ่นเอาไฟไปส่องเอา หอมคักพี่น้อง คุ้มค่า คุ้มราคา เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละดอกนะ เพิ่นไปหา โอ้ งามมาก เฮาบ่มีเวลาไปหา เฮาบ่ฮู้หม่องป่าเห็ด เฮาก็อาศัยซื้อเอานะคะพี่น้อง โอ้ ดอกงามๆ สั่งเพิ่นกว่าจะได้นะ ต้องรอคิว ต้องรอคิวเอานะคะพี่น้อง กำลังเก็บออกจากถุงนะคะ เฮาก็จะเอาพริกเขียว พริกเขียวคั่ว คั่วกับหัวหอมนะคะ พริกเขียวที่เฮาปลูกไว้เองนะคะพี่น้อง เฮาก็เอามาคั่ว คั่ว เฮาก็ใส่หัวหอม เห็ดนี่เฮาก็จะต้มก็ได้ ปิ้งก็ได้ แล้วแต่เฮานะคะ ต้มให้สุก ปิ้งให้สุก คั่วให้สุก ตามใจเฮานะคะ แล้วเอามาตำ อุ้ย แซ่บคักขนาดเลยค่ะพี่น้อง นี่ ดอกงามๆ สะออน ดอกตูมมันเฮาก็เทได้ นี่ ทั้งหมดนี่ 340 บาทนะคะพี่น้อง คนชอบปลูกซื้อเพิ่นสั่งเพิ่นมานะคะ ดอกงามๆ ว้าว งามคัก เดี๋ยวคนชอบปลูกจะล้างอีกรอบ แล้วก็จะเอาไปคั่ว เฮาจะใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะรอให้เห็ดเขาสุกไวๆ นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็จะคั่วพริก ใช้พริกเขียว คั่วแล้วก็ตำ ตำเป็นน้ำพริกเห็ดไคนะคะพี่น้อง นี่ คลิปนี้ก็คนชอบปลูกพามาชมเห็ดตะไคที่คนชอบปลูกสั่งซื้อเพิ่นนะคะ งามๆ เลยค่ะ นานๆ จะได้กิน คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ